วัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นำโดยพระมหาภัทรพล ภัททพโลนะคะ ร่วมกับเขตลาดกระบัง และผู้ให้การสนับสนุนหลายราย ร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมในการจัดงานวันลอยกระทงวัดวชิรธรรมาวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาแต่โบราณ ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีคุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์นะคะ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคุณม้าอรนภากฤษฎีให้เกียรติร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันการประกวดนางนพมาศณวัดวชิรธรรมาวาส ร่วมด้วยคุณจิรัฏฐวัฒน์ศิริบุตรนะคะ คณะทำงานการประกวดนางนพมาศวัดวชิรธรรมาวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคุณปริญญาสุขชิตนะคะ หรือว่าซุปเปอร์เป็ดนักเชียร์ระดับชาติ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญและอนุรักษ์ว่าวไทยเข้าร่วมงานแถลงข่าวดังกล่าวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประกวดนางนพมาศใน สาม ประเภทนะคะ ซึ่งได้แก่หนูน้อยนพมาศ นางนพมาศ และนางนพมาศวัยงาม สามารถสอบถามรายละเอียดและก็กติกาการสมัครนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage นางนพมาศวัดวชิรธรรมาวาส แล้วก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หก หรือติดต่อได้ที่สำนักงานวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพนะคะ ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาได้เลยนะคะ